งัวเริ่มเบ่งแล้วครับพี่น้อง เริ่มเอาขาออกแล้วครับ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขางัวหน่อยครับคันมันเอาคันเล็บงวมนี่ครับ ก็คือเอาขาหน้าเอาหัวออกมาถือข้างครับพี่น้อง แต่ คันเล็บหงายครับ หมายความว่า เอาขาหลังออกเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งครับยามงัวออกลูกครับ คือออกแบบนี้คือถูกวิธีครับคันเอาขาหลังออกนี่ต้องมีปัญหาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมคือเก่าครับชมคนเกษตรฟาร์มครับพี่น้องครับ วันนี้มาชมงัวออกลูกครับ ออกตอนแรกครับ งัวทองที่สามครับพี่น้องกำลังขากำลังออกครับ ขาว่าแล้วครับ เห็นว่า อาจจะ พอชัดปานนี้ครับพี่น้อง นางคุณเก็บทองให้มือแรงครับ เบ้งลูกเบ้ง เริ่มเบ้งแล้วครับเบ้งแล้ว มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับมาลุ้นน้ำกัน จะได้ผู้หรือได้แม่ครับ เบ้ง คือไร หมูขอคอกแล้วครับพี่น้องนะครับนี่ก็ อยู่ในคอกแล้วครับ อยู่ในคอกเลยตุกตัว ตุกตัวทุกนั่นแหละครับนี่มัน เอาคอกไปแล้วครับแต่ว่า นั่งเก็บท้องมือแรงครับ จบจอบซ้ำๆกันมาหลายมือแล้วครับพี่น้อง ขึ้นก็ได้ลุกมาซ่อมครับมื่อนี้ก็ ที่แรกว่าสิใส่มือแรงบ่แม่นครับใส่กลางเว้น ใส่มือแรงครับมันก็เลย ภาพบ่ชัดแน่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปใกล้บ่ได้ครับย่านแก่อาย่านแก่บ่เบ่งครับ ครับ เบ่งท้องแบบได้ฟีลขนาดครับพี่น้องมา เบ่งไปก็เอา ข้างกายก่อนเฟื่องไปครับ เอาเบ่งลูกเบ่งเบ่งเลยนะเบ่งเบ่ง อ่าเบ่งเบ่ง กำลังเบ่งครับ สถานที่แคบๆครับได้ภาพอาจจะได้แต่ มุมสองมุมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ตอนที่มันเบ่งนะครับ ค่าชุลมุนครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ ออกแล้วครับพี่น้องนี่ครับออกแล้ว กำลังเช็ดออกกันครับ ออกมาก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง เห็นไหมครับสีสวยดีเด้ครับ ท้องที่สามแล้วครับพี่น้อง เบิ่งขาแล้วครับพี่น้องยกหางเบิ่งแล้ว ได้ตัวผู้ครับบ่ว่าผู้หรือว่าแม่ครับพี่น้องว่าแต่อันออกมา ครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับ ภูมิใจเบิดครับว่าแต่อันออกมา ได้เลี้ยงครับพี่น้องครับผมบ่ซีเรียสครับ อืมครับ เอาเลียลูกเลีย เลียดูๆครับ ให้แม่มันเลียมันสิครับพี่น้องมันค่อยสิแข็งไว้ครับ หลังจากเราเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเลียครับเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อให้มัน ตื่นตัวได้ไวครับถ้ามันเป็นยามคืนครับพี่น้อง ให้แม่มันเลียครับ ขนมันแห้งไว้ให้มัน แข็งแรงไว้ครับ ปล่อยมันเลียตามที่มันมักเลยครับ ก็ คนก็ได้ตั้งแต่ยืนเบิ่งก่อนครับเพราะว่า ย้านมันคันเข้าไปใกล้ย้านมันหึงลูกครับเหยียบขาเหยียบแข้งลูกครับพี่น้อง ต้องปล่อยมันซะก่อนครับ โดนเติมแหน่มันก็สิลุกขึ้นมาคือเก่าครับนี่ลุกขึ้นมา กินนมแม่มันครับพอยืนแข็งแหน่ ต้องจับ ปากมันใส่นมแม่ครับ ปล่อยแม่เลียก่อนครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ข้อที่แรกครับงัวออกลูกใหม่ครับ ออกลูกใหม่เสร็จแล้วอย่าลืมตักน้ำไปให้มันกินครับพี่น้อง ตักน้ำไว้จากถังหนึ่งครับ เพราะมันเลียลูกแล้วมันก็สิโง่ไปใส่น้ำครับ ตักมาตั้งไว้จั่งซี้เลยครับ ผู้เฒ่าเก่าก็คืออยากให้น้องออกไวครับพี่น้อง เอาใบไผ่ให้มันกินครับ ความเชื่อผู้เฒ่าเก่าครับ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับ ครับมีถังน้ำข้างๆตักตั้งไว้ มันก็เลียลูกมันแหน่ก็สิขึ้นไปกินน้ำครับเห็นบ่ครับ กินน้ำก็สิ ทุกคนเฮานี่ต้นบ่พี่น้องออกลูกใหม่ก็สิ ท้องเบาท้องโกนแหน่ก็สิหิวหญ้าหิวน้ำไปนะครับ ปล่อยมันเลียก่อนครับ จักหน่อยก็แข็งครับ ครับ การเลียนี่ดีเดะครับ เลียให้มันกระตุ้นกล้ามเนื้อลูกมันครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถามซุมเพิ่นเป็นหมอครับ เพิ่นว่าอย่าเพิ่งฉีดยาแม่มันครับ ให้น้องมันออกก่อนครับพี่น้อง ให้น้องมันออก คันแม่นยาแก้อักเสบนี่ก็จักมื้อสองมื้อค่อยฉีดก็ได้ครับ ยาแก้อักเสบครับ เอาลูกใหม่จั่งซี้ก็คือเพิ่นบอกให้ฉีดยาบำรุงครับ เพื่อไปบำรุงนมครับ ให้ลูกได้กินเต็มที่ครับ บำ บำรุงนมกับ อ่า ยาแก้ปวดครับ ฉีดอย่างละสิบห้าซีซีก่อนครับพี่น้อง ฉีดแก้ปวดครับ บำรุงก่อนครับ อย่างน้อยมันก็ลุกแล้วครับพี่น้องนี่ เพราะว่าแม่มันเลียไปเลียมามันก็สิเริ่มสิแข็งแล้วครับ ไส้มันนะครับพี่น้อง คันมีสายที่ออกจากไส้นะครับ ถ้ามันยาวหลายก็เอากรรไกรตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่ครับ ตัดออกให้มันเหลืออยู่จักสองข้อมือนี่ครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ เริ่มแข็งแล้วครับ เริ่มลุกแล้วครับ เริ่มกึกกึกกักกักแล้วครับ หลังจากพี่น้องตัดไส้งัวหรือว่าไส้งัวน้อยนะครับพี่น้อง หลังจากแจ้งมาครับ คือมือต่อมาสินะครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อ อย่าลืมดูแลรักษาดีๆครับ เพราะว่าแมงวันมักแท้ๆครับ ไส้งัวน้อยครับ มักไปขี้ใส่แล้วมันสิเกิดหนอนครับ รักษายากครับพี่น้อง ป้องกันดีๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เอายาใส่ไว้ดูแลดีๆครับ ครับคลิปนี้ก็ผมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ มงคลเกษตรฟาร์มครับ